ว่าไปแล้ว ลืม
วันนี้อาหารเช้าเมนูอะไรครับพี่
อ่อมปลาดุก
อ่อมปลาดุก ได้ปลาดุกเยอะไหมพี่
ได้โล2 โล
โล2 โลทำไงได้ครับ
ปักเบ็ด
ปักเบ็ดใช้เบ็ดกี่คันพี่
2 คัน
สองคันโลสองคันได้2-3 โลเลยเหรอแสดงว่าปลาเยอะปักที่ไหนพี่
ปลาหลุดออกจากบ่อนี่นะ
โอ้พี่ปักในบ่อพี่ก็ได้ดิครับพี่โอ้โหปักในบ่อปลาก็ได้ดิ โอ้ยได้ว่าปักที่อื่น ขอดูปลาหน่อย ในนี้เหรอ โอ้ หลายตัวอยู่ โอ้เบ็ด2 คันเองนะครับนี่ไม่น่าเชื่อ ได้กินอ่อมปลาดุกแล้ววันนี้ แล้วพ่อช่วยเขาจับปลาหรือเปล่าเนี่ย
จะปลาที่ไหนอ่ะ
เนี่ยที่ได้มาเนี่ยได้ช่วยเขาจับเปล่า
ไม่มันปักเบ็ดหรอก
อ้าวแล้วกินไหม
กินเดี๋ยวช่วยจับมาเบ็ดมันจับไม่ใช่คนจับ
ไม่ใช่แล้วกินหรือเปล่าปลาเนี่ย
กินดิ
กิน <laughs> ไม่ช่วยครับแต่กิน <laughs> พ่อ กินอะไร
หนมอ่ะ
ขนมหิวเหรอ หนาวไหม นั่งดูอะไร
ดูเป็ดดูไก่
ไหนเป็ดไก่อะ มันห่านไม่ใช่เหรอ
เป็ดก็มีไปไหน
ไหนเป็ดไปไหนล่ะ
ไปนั่นแหละ
ให้อาหารมันยังเนี่ย ให้ข้าวมันยังเป็ดไก่อะไรเนี่ย
ยัง
เออ เอา มันไม่ให้อ่ะ
มาแล้วนะ
ไหน มีกี่ตัว
มีอยู่
นับดิ นับดิละกี่ตัว
ไม่รู้
อีกกี่เดือนไข่เนี่ยเป็ดเนี่ย
นาน
นานเหรอ โอ้
ยังขนาดนี้เลย
แล้วไก่อะไก่ไข่กี่คอกแล้ว
ไก่ ไม่รู้มัน
เอ้าไม่รู้ได้ไงเลี้ยงไม่รู้ได้ไงแล้ว
แม่ไปดูมัน
ฮะ
แม่ดูมันไข่กี่คอกแล้ว
ไหนกินอะไรเนี่ยไหนดูดิ มัน ไหน ขนมรังผึ้งเหรอ อ๋อ ไม่กลัวติดฟันเหรอ ติดฟันหรือเปล่า
ไม่มีฟันติดอ่ะ
ไม่มีฟันติด
เคี้ยวกระบวก
วันนี้จะเมาไหมเนี่ย
ฮะ
วันนี้จะเมาไหม
เอาอะไรมาเมาอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไงอ่ะ
เงินผู้สูงอายุหมดแล้วเหรอ
แล้ว
หมดแล้วโอ้โหใช้ไวจัง เงินออกวันก่อนตอนนี้เหลือกี่บาทแล้วทั้งเรื่องตัว หมดแล้วหมดเลยโอ้ หมดแล้วกินข้าวเลย ใช่ไหม